ธุรกิจกระเป๋าของหนูคือหนูทำกับเพื่อนค่ะก็ช่วงนี้หลังจากที่มีเพื่อนมาช่วยทำค่ะก็ได้ได้เหมือน ได้ขายเรื่อยๆแล้วก็ได้ออกรุ่นใหม่เรื่อยๆอะค่ะใช่
อืมเหมือนเราเหมือนก็กระแสตอบรับดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะกระแสตอบตอบรับดีมากๆเกินที่เราคาดหวังไว้อะค่ะจากตอนแรกที่เราถามที่เราทำแล้วเราคิดว่าแบบเออขายขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่กลายเป็นว่ามันจะมีรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆก็ก็ดีใจค่ะเหมือนแบบเราหายเหนื่อย
ตัวเราเองก็เป็นนางแบบเองด้วยไปไหนมาไหนก็สะพายตลอด
ใช่ก็ใช้ก็สะพายก็ถ่ายตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้คิดจะขยายเลยไหมคะเปิดเป็นหน้าร้านเลย
อ๋อรู้สึกว่าทุกวันนี้ทำออนไลน์ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วค่ะยังยัง ไว้ในภาคหน้าถ้าเกิดว่ามีเงินทุนที่พอก็อาจจะค่อยค่อยคิดดูอีกทีค่ะ
มีเนาะ เห็นอย่างล่าสุดที่กลับมากลับมาเปิดร้านแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเริ่มอยู่ตัวหรือยัง ร้านอาหาร
อ่าตัวร้านอาหารใช่ไหมคะคือก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็ยังต้องปรับอยู่เรื่อยๆเหมือนกันค่ะก็อยากให้มันดีแล้วก็อยากให้มันนิ่งค่ะก็พยายามทำเรื่อยๆค่ะ
มัน
ปรับปรับนี่คือปรับราคาหรือว่าปรับค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อ่าอย่างล่าสุดของหนูคือปรับเมนูค่ะอย่างตอนแรกที่หนูขายแต่อาหารไทยทั้งหมดตอนนี้ก็คือเพิ่มลายของก๋วยเตี๋ยวมาด้วยค่ะก็ลองดูว่า ก็ลองดูว่าแบบไหนจะจะดีกว่าค่ะ
อย่างอย่างตั้งอย่างตอนที่กลับมาเปิดอย่างเงี้ยเราได้ตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าเอออยากให้มันกลับมาเป็นในรูปแบบไหนลูกค้ากลับมาเท่าไหร่
ใช่ จริงๆก็มีคิดในเรื่องของกำไรนะคะขอแค่ให้ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายค่าเช่าพื้นที่ค่าวัตถุดิบค่าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วค่ะใช่
ตอนนี้ยังเข้าเนื้ออยู่ไหมเอ่ย
เข้าค่ะแต่ว่าก็เข้าน้อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็ถือว่าเป็นแบบสัญญาณที่ดีค่ะ
น้อยลงเยอะ
เราปิดไปไปนานไหมช่วงนั้น
อะไรนะคะ
ปิดไปนานไหมช่วงนั้น
เอ่อ ยังยังไม่ได้ปิดเลยค่ะ
อ่าไม่ได้ปิดหมายถึงแบบว่าแบบงดแบบเขาเรียกอะไรนะ
ตอนช่วงมาตรการ
พักไว้พักไว้หรืออะไรอะไรนะ
หมายหมายถึงกิจการพักไว้เหรอคะ
อ่าหมายถึงว่าช่วงนั้นน่ะได้ปิดหรือเปล่า
อ๋อร้านหนูไม่ได้ปิดเลยค่ะคือแค่เปิดช่วงที่แบบจังหวะโควิดพอดีแล้วก็เปิดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็มีช่วงที่
คาเฟ่อันนั้นคาเฟ่
โควิดพีคๆอันนั้นนะคะที่ปิดหน้าร้านไปแล้วก็ขายออนไลน์เอาค่ะ
อันนั้นคาเฟ่ แต่คาเฟ่ก็คือเข็ดแล้วไหมคะ
อะไรนะคะ
คาเฟ่
คาเฟ่
คาเฟ่ ก็ก็ยังเปิดอยู่นะ
อ๋อเปิดอยู่
ใช่เปิดอยู่เปิดอยู่ค่ะ
มีมีช่วงหนึ่งที่พักไปเนาะ
ไม่
มีปะไม่มีใช่ไหม
คนละคนละที่ไหมคะ
อ๋อ
งงเหมือนกัน
อะไรหนูก็
เหมือนมันมีข่าวที่แบบว่าปิดแบบยื้อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคนเคพีอ่ะ
งง อ๋อ อ๋อไม่ได้ปิดค่ะแค่มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ที่มาตรการห้ามนั่งในร้านคือช่วง
เออ
อืม
พีคๆตั้งแต่น่าจะปีที่แล้วค่ะอันนั้นอันนั้น
ก็คือยังเปิดอยู่เนาะ
แค่แค่นั้นเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังเปิดปกติอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือก็คือสถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว
กลับมาเป็นปกติก็คือเปิดทำการปกติค่ะ
ตอนนี้งานเราก็เริ่มกลับมาแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานค่ะเริ่มเริ่มจะค่อนข้างยุ่งแล้วหลังจากที่แบบว่างมานานค่ะ
อืม
แล้วเรื่องความรักล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ความรักเหรอคะเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ
แต่เหมือนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แบบว่าลงรูปคู่หวานๆเนา
อ๋อ เรื่อยๆค่ะมันคือเหมือนแบบว่าด้วยช่วงนี้มันมันอย่างที่บอกคือเดินทางไปไหนก็ไม่ค่อยได้จะไปต่างประเทศก็ไม่ได้แล้วก็ต่างคนต่างค่อนข้างยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มกลับมายุ่งก็มันไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปก็เลยแบบว่าก็ก็ไม่ได้ลงค่ะแต่ถ้ามีโอกาสก็ไว้ไว้ลงค่ะ
จริงๆทริปที่เรา plan ไว้ว่าอยากจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีมันมีอยู่ไหมคะคุยอยู่เรื่อยไหม
เออตอนนี้มันไม่ได้ plan อะไรไว้เลยค่ะอย่างที่บอกว่าเหมือนช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาระบาดหนักอีกแทนที่จะได้แบบได้ออกไปใช้ชีวิตก็เริ่มอาจจะต้องแบบระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็บวกกับตอนนี้หนูเริ่มกลับมาทำงานแล้วด้วยก็อยากที่จะแบบ save save สุขภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ผู้สูงอายุที่บ้านก็ก็มีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ได้เจอพี่เคนบ้างไหม
เจอเจอค่ะเพราะว่าช่วยพี่เคนทำต้นไม้ตลอดเลยค่ะก็ช่วยกันแพ็คช่วยกันส่งไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเขาเขาก็ยังขายดีอยู่ยังแบบว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆขายได้เรื่อยๆค่ะ
เห็นเห็นล่าสุดเหมือนแบบลงต้นไม้ที่ ดอกใบใหญ่ๆมากๆใช่ไหมคะที่ที่พี่เคนลงปะ
พี่เคนน่าจะลงขายในเพจใช่ก็ยังลงขายเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วประเด็นที่บางเอ่อหลาย ๆ คนยังมองว่าเรายังเป็นคู่รักเลิกเงียบอยู่เราแบบ confirm เลยไหมว่าไม่จริง
อ๋อไม่จริงไม่จริงค่ะยังยังปกติค่ะปกติดีค่ะ
พอมันถึงมาตอนนี้เอสเธอร์เริ่มมองอนาคตไว้บ้างยังคะ
อนาคตเหรอคะ
อนาคตแบบว่าแบบพี่เคนอะไรอย่างเงี้ยแต่งงแต่งงาน
อืมจริงๆไม่ได้ fix ตายตัวนะคะว่าจะต้องแบบเออแบบ เมื่อไหร่อะไรไงก็คือขอให้แบบคบกันไปเรื่อยๆทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นี้ก็ก็โอเคแล้วค่ะ
เหมือนตอนนี้หลายๆคนในช่วงวัยเราก็เริ่มแบบ
เอ่อ
แล้วเนาะ
อ๋อใช่
คนรอบข้าง
ใช่
ของหนู
อะไรเงี้ย
คนรอบข้างเนาะ
ยังค่ะหนูยังรู้สึกว่าไม่พร้อมรอก่อนรอก่อน
เราเคยตั้งอายุไว้ไหมว่าแบบเอ้ยสักเท่าไหร่ดี
ถ้าตั้งเล่นๆมีค่ะก็คิดว่าเลขสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็อีก
อีกแค่ไม่กี่ปีเองค่ะสองปีเราก็รู้สึกว่า
อีกปีเนาะ
อะไรก็ได้ขอให้พร้อมอยากแต่งเมื่อไหร่ก็แต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างตัวพี่เคนเองอะเคยพูดพูดกับเอสเธอร์ไหมเรื่องนี้เพราะตัวเขาเองก็เลขสามไปแล้ว
หมายถึงว่าอยากแต่งไหมเหรอคะ
ใช่ใช่
หนูหนูก็อยากแต่งนะคะแต่คือก็คุยกันตลอดว่าเออมันก็ยังไม่พร้อมต่างคนต่างยังแบบโฟกัสที่เรื่องงานอยากให้ทุกอย่างแบบนิ่งก่อนก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
อย่างคู่เราคบมานานเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ปีนี้ปีที่เจ็ดค่ะ
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วค่ะนะไอ้ยเร็วเร็วเร็ว
นานแล้วนะนานแล้วนะ
นานแล้วนะนานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ผ่านไปเร็วมาก
กลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดไหมคะเพราะว่าหลาย ๆ คนก็กลัว
อ๋อสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าปีไหนๆก็ก็อาถรรพ์ก็ก็ได้ไม่ได้หนูไม่ค่อยได้กังวลเรื่องตัวเลขค่ะ ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ